สวัสดีครับอยู่เกม Line Ranger นะครับอันนี้นะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่แบบใครหลายๆคนนะครับสำหรับแฟนๆ Line Ranger ที่รอคอยนะครับวันสิ้นเดือนนะครับที่จะมีนะฮะตัว Ranger ใหม่มานะฮะ Ranger ใหม่ <laughs> ไม่ใช่เสียงเพี้ยนนะครับ Ranger ใหม่นะครับมาแล้วนะครับเราสามารถเข้าไปดูที่ช่องสะสมได้นะครับพิเศษเลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะฮะมันมา collabo นะกับการ์ตูนนะครับ Street Fighter นะครับเป็นการ์ตูนแบบยอดฮิตเลยครับเป็นเกมยอดฮิตนะฮะที่ทุกคนแบบ ชอบแล้วก็เล่นนะฮะแล้วก็ดูกันนะครับสำหรับ Street Fighter นะครับโอเคนะครับเรามาดูกันว่ามีตัวอะไรมาบ้างนะฮะตัวแรกเลยจะเป็นริวนะครับ ตัวแรกนะฮะก็ชื่อริวเลยนะครับเป็นร่าง8ดาวธรรมดานะครับส่วนร่าง8ดาว Ultra นะฮะมันชื่อว่าริวกำปั้นอันมั่นคงนะครับ <laughs> บอกว่านักสู้ผู้เพียรฝึกวิชาเพื่อค้นหาความแข็งแกร่งที่แท้จริงนะฮะตัวต่อมานะครับนี่เลยนะฮะตัวนางเอกของเรื่องนะครับชุนหลีนะฮะชุนหลีร่างธรรมดาก็ชื่อว่าชุนหลีนะครับ ก็เขียนว่าตำรวจสากล ICPO นะฮะผู้ใช้วิชาท่าเตะอันแสนงดงามในการต่อสู้นะครับตัวต่อมานะฮะก็จะเป็นชุนหลีหยกสีครามนะฮะก็เป็นร่าง8ดาว Ultra นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสรุปแล้วมันก็มาร่าง8ดาวธรรมดากับ8ดาว Ultra นี่หว่าแบบนี้ ก็ดีนะคือเราไม่ต้องปั้นตั้งแต่7ดาวไปจนถึง8ดาวแต่ว่าณตอนนี้กบแดง8ดาวในสต็อกผมมีแค่1ตัวถ้าเกิดว่าสุ่มมาแล้วไม่ได้ร่าง Ultra นี่โอ้โหเครียดเลยนะครับตัวต่อมานะครับ ดูแล้วตัว7ดาวเนี่ยผมว่าน่าจะมาในด่านพิเศษนะ ไกลนะฮะ ส่วนร่าง8ดาว Ultra ของมันก็ชื่อว่าไกลป้อมปราการเคลื่อนที่ไร้พ่ายนะครับ ทั้ง3ตัวนี้น่าจะมาคืนนี้ 4 ทุ่มนะครับเดี๋ยว มาดูกันนะครับมีแน่นอนนะฮะถ่ายทอดสดสุ่มให้ดูกันแน่นอนนะครับรอดูกันได้เลยนะครับรอดูกันได้เลยนะฮะทาง Konggang Channel นะครับคืนนี้ 4 ทุ่มนะฮะมีการถ่ายทอดสดแน่นอนนะครับกับการสุ่มกาชานะฮะตัว Ranger ใหม่นะ collabo Street Fighter นะฮะเดี๋ยวรอรับชมกันที่ช่องทางนี้เลยนะครับ YouTube Channel นะครับ Konggang Channel นะครับก็มารอรับชมกันได้นะฮะเพื่อเป็นการตัดสินใจในการคิดพิจารณาว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มนะฮะต้องมารอดูกันอีกทีนะฮะสำหรับ3ตัวนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับคืนนี้ 4 ทุ่มนะฮะถ้าใครยังไม่นอนนะฮะมารอรับชมกันได้นะฮะก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ